สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ ตรงกับวันที่ 12 กรกฎาคมครับ คลิปนี้ครับเก่ามาเชียร์ก็จะพาพี่น้อง FC ตามต่อแนวทางครับสองสำนักครับพี่น้องเนาะงวด คลิปนี้ก็เอามาร่วมกันครับผมครับก็คือ แม่ FC สระบุรีครับ แล้วก็เลขของอาจารย์โยครับพี่น้องเนาะครับ สำหรับแม่อินครับ งวดนี้แม่ก็ บ่ได้วางแนวทางให้เด้อครับผมครับ ก็จะเป็นแม่ FC สระบุรีครับพี่น้องเนาะคลิปนี้แล้วก็มีอาจารย์โยนำเด้อครับผมอาจารย์โยเลขวิ่งเดินดีครับผมครับ เอางวดที่ผ่านมาครับผม แม่ FC สระบุรีครับวิ่งบน ครับเพิ่นกะ ให้8กับ6ครับพี่น้องเนาะครับ ไปเข้าที่6ครับผมไปหลักร้อยครับ แล้วก็ส่วนอาจารย์โยงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้ วิ่งบน6ตัวเดียวคือกันครับผมครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะเลขทั้งสอง สำนักนี้ครับผมเพิ่นให้ บนชนกันครับ แต่ว่าล่างเพิ่นก็ ไปคนละตัวครับผมพี่น้องเนาะ กับแม่ FC สระบุรีให้3กับ4ครับผมอาจารย์โยให้2ครับผมที่ผ่านมาครับเอางวดนี้ก็มาพิจารณาเบิ่งไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องครับเลขวิ่งเดินดีครับผมครับแม่ FC สระบุรีครับผม สองงวดติดที่นำมานำเสนอกับเขาครับพี่น้องเนาะครับผม แล้วก็ที่ผ่านมา ล่าสุดก็จะไปเขาทั้ง เลขวิ่งครับผมหรือว่า เลขล่างแน่ครับผม เขาเลขล่างก็มีครับพี่น้องครับผม แม่ FC สระบุรีก็ติดไว้เด้อครับพี่น้องอย่าเผลออย่าพลาดครับ เอา ในคลิปนี้ก็จะมาให้พี่น้อง FC ได้พิจารณาไปเบิ่งนำกันครับผม เอาก่อนที่จะไป รับชมรับฟังตัวเลขครับแม่ FC สระบุรีกับ อาจารย์โยครับ เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณครับ ทั้งแม่ FC สระบุรีและก็อาจารย์โยเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ เก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับ เอาครับพี่น้องครับผมก็ขอเสริมนิดนึงเด้อครับผมสำหรับแนวทางตัวเลขครับ ที่เซียนเพิ่น คิดคำนวณให้ครับมาเป็นสะพานบุญครับส่งต่อพี่น้อง FC ครับผมครับ อาจารย์หรือว่าเซียนแต่ละท่านเพิ่นก็ ทำโดย สุดฝีมือครับพี่น้องเนาะตามสูตรตาม ที่เพิ่นได้คิดคำนวณมาครับผมตามสถิติหรือว่าสูตรของเพิ่นครับจังได้ก็ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับเซียนหรืออาจารย์ในเด้อครับผมครับเพราะว่าสำนักใดครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็ มีแนวทางเด็ดๆดังๆ เพราะว่าเพิ่นก็มีสูตรแล้วก็ เฮ็ดย้อนหลังหรือว่ามีข้อมูลที่น่าเชื่อถือครับผมเพิ่นถึงได้มานำเสนอครับพี่น้องเนาะครับ จังใดกับพี่น้อง FC ก็เป็นกำลังใจให้เซียนนำเด้อครับพี่น้องครับผมคอมเมนต์สุภาพครับผม เอา ก็เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตามเป็น กำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ น้ำเชียร์เก่ามาเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผมว่า งวดนี้แม่ FC สระบุรีกับอาจารย์โยครับผมมีตัวเลขที่ชนกันบ่ครับผมไป รับชมรับฟังกันเลยครับ ครับพี่น้องครับผมนี่คือ งวดวันที่1ที่ผ่านมาครับผมทั้งสองสำนักนี้ครับ อาจารย์โยเพิ่นก็ให้วิ่ง6ครับพี่น้องเนาะ วิ่งบน6ก็เข้าครับผม แม่ FC สระบุรีก็ให้6กับ8ครับก็เข้าที่เลขวิ่งเด้อครับผมไปหลักร้อยครับ นี่แหละครับพี่น้องแต่ว่าเลขล่างเพิ่นก็ บ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับ จับคู่กับคือว่าละครับผม เป็นหลักร้อยครับผม เอามาพิจารณาเบิ่งไปนำกันครับผมงวดวันที่16กรกฎาคมครับ เลขของอาจารย์โยแล้วก็ แม่ FC สระบุรีครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับผมอาจารย์โยครับ สายมือนี่เด้อครับพี่น้อง วิ่งบน3กับ5ครับผม จับคู่03 05 13 15 53 75 73 85ครับผม3ตัวอาจารย์โยมี573 873 853ครับ วิ่งล่าง4จับคู่40 41ครับ แล้วมาส่วนของแม่ FC สระบุรีครับผมเลขบนงวดนี้เพิ่นบ่ชนกันครับพี่น้องเนาะครับแม่ FC สระบุรีวิ่งบน9กับ0ครับ จับคู่มี960 326 369 269ครับ แล้วก็มาที่เลข2ตัวบน30 60 95 29และ93ครับผมครับเน้นไปที่30กับ93เด้อครับพี่น้องครับ แต่ว่าเลขล่างครับผมเพิ่นส้นกัน แม่ FC สระบุรีเพิ่นก็ได้4กับ1ครับผมตัววิ่งอาจารย์โยก็มี4ครับพี่น้องเนาะ จับคู่14ครับผม24 64กัน39 63เน้น14และ39ครับ เลขล่างเพิ่นส้นกันเด้อครับพี่น้องครับ นี่แหละครับผม แนวทางแม่ FC สระบุรีและอาจารย์โยครับ แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับผมกะได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะ ว่าเลขของ แม่ FC สระบุรีกับอาจารย์โยครับผม ชนกันที่เลขล่างเด้อครับผมชนกันที่เลขล่างครับผม งวดว่างหันชนกันที่เลขบนครับผมเพิ่นให้6บนคือกันครับ เขาเลขวิ่ง6งวดนี้มาชนกันที่เลข ล่างครับพี่น้องครับผม ชนกันที่เลขล่างครับผม ทั้งสองสำนักนี้ พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเด้อครับพี่น้องครับ เลขตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่ครับพี่น้องเนาะครับ เอาไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับผมครับไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งเปรียบเทียบสองสำนักใส่กันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง อาจารย์โยและแม่ FC สระบุรีครับ มาเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับผมครับที่ เขามาเชียร์เว้าไปว่างหันครับพี่น้องเนาะ ชนกันครับ วิ่งล่างซีครับ คือกันเลยครับพี่น้องครับ มาโดยไม่ได้นัดหมายครับพี่น้อง เลขเก้านี่ดังคักแล้วพี่น้องครับผม9 960ครับผม369นี่ก็สวยครับ เอานี่แหละครับพี่น้องครับผมพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเด้อครับพี่น้องครับ แต่ละเซียนแต่ละอาจารย์เพิ่นกะ คำนวณสุดฝีมือครับผมครับ คำนวณเองแล้วก็ แบ่งปันเด้อครับพี่น้องครับพิจารณาเบิ่งเอา งวดนี้ไปชนเหล็กล่างครับพี่น้องเนาะ วิ่งชนกัน จับคู่ก็ชนกันครับตัวกลับนำ แม่ FC สระบุรีเพิ่นให้14ครับ อาจารย์โยให้41ครับ ครับพี่น้องครับผมถ่ายคลิปนี้ ครับเขามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับพี่น้อง ถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันครับผมครับในงวดวันที่ 16 กรกฎาคมครับ จึงได้กะพิจารณาเบิ่งแนวทางที่ นำเชียร์และเก่ามาเชียร์นำเสนอเด้อครับผมในงวดวันที่ 16 กรกฎาคมนี้ครับ ถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันครับ สวัสดีครับ